สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามาที่ชางงีวิลเลจอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่อูบินไอแลนด์ หรือว่าอูบินเต่า เป็นเกาะค่ะ เกาะอูบินค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือตรงนี้ แต่ตอนนี้เรือมันยังไม่เปิด ยังเช้าอยู่ ตอนนี้เพิ่ง 7 โมง เรือเปิด 7 โมงครึ่ง วันนี้ทะเลน้ำลงมาเลย เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก่อน เดินรอบๆ ชายขอบทะเลตรงนี้ก่อน ว้า ยังไม่มีคนเลยเช้า เดินทะเลตรงนี้ โอ้ มันกว้างแต๊แก้วหัวเจ๊ โอ้ย ทะเล ทะเลก็มีชีวิต อาทิตย์ที่แล้ว วันศุกร์ที่แล้วเราอยู่ฝั่งนู้น วันนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้ เดินไปตรงนี้ น้ำลงวันนี้ โอ้ น้ำลงเยอะขนาดเจ๊ โอ้ เจ๊มาดูนี่ น้ำหยดลงเยอะมากเจ๊ ทรายสวยๆ เนี่ย โอ้ย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้ย ลงไปได้นะ เออ ถ้าเดินไปลงนี่ได้ก็จะ เพ้อ เป๋นทรายเจ๊ เฮ้ย ทรายสวยๆ นี่ฮูหยังฮู้นะ รูอะไรนี่ เนี่ย ฮูหยังฮู้เนี่ย
ฮูปู ฮูหยังก้านี่
เนี่ย เนี่ย
แมงหยังอยู่ในมือ
เจ๊ หวัดดีเจ๊ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยวทะเล
โอ้ย วันนี้ โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนู่น เห็นแล้วน่ะ เจอกันเด้อ โอ้ หยังจ๊ะ โอ้ ฮูใหญ่ๆ มาดูข้างในมันนะ <laughs> โอ้โห เข้าไปข้างในมัน น่าแม่กะ โอ้ ฮูหยังจ๊ะ โอ้ นี่มันเจาะยังบ่ได้เลย ใหญ่อะนะ หาหอยกะ
โอ้โห เป็นหูอยู่
ฮะ
เลิกเห็นแล้ว โอ้ย เลิกก่อนละ
แล้วก็
เลิกเป็นเนี่ย
เอ๊ะ ฮู้หยังจะ โอ้ ตี้จริงน้ำทะเลมันจะอยู่ตรงเพ โอ้ นี่จะมาเจ้ รูใหญ่ๆ นี่ ตี้จริงน้ำทะเลมันจะอยู่เพเลยมันก็ เนาะ นี่ เนี่ยหอยเขตมัน เออ นี่ละหอยเขตมัน
โอ้ มันเลิกแล้วเนาะ
ทรายก็งามเนาะเจ้ นี่บ่ใจ้สกปรกหยังเนาะว่ะ โอ้ วันนี้ได้เห็นพระอาทิตย์สมใจแล้ว โอ้ย ดูท้องฟ้าปลอดโปร่งมากวันนี้ ฟ้าสวยมากเจ้ ตอนนี้เราเที่ยวเดินที่นี่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเกาะกันค่ะ โอ้ มาแล้วเจ๊ พระอาทิตย์ โอ้ โอ้ มันมาขุดอย่างนี้แต่ว่านี่ <laughs> ตอนกลางคืนนี่เนาะ มันจะขึ้นมานี่เนาะ เนาะ ไหน แม่นปะ
เนี่ย เป๋นฮอย เป๋นฮอยจิ้ม เป๋นปูก็เนี่ย จุดจุดเนี่ย
เนาะ มันจะขุดมา ขุดหู โอ้ หอยก็เจ้นี่ นี่ นี่
ใช่
แม่นจะได้ นี่ นี่หอยกิ๋นได้นี่
เออ หอยล่า
นี่เจ้ โอ้ นักนี่ นี่ เจ้ นี่หอยนี่ ขุดถ้าจะได้นี่เจ้
นี่แกน้อยลงไป
นี่ หอยจ้ะ
หอยยังไม่อยู่จ้ะ
หึ ไหน โอ้ นี่เจ้ จะหลายอันนะนี่นะ นี่ นี่ มันน้อยอยู่ มันมาชอบกิ๋นหอยนี่จ้ะ
นี่หอยก่ำลังเกิดใหม่
เป๋นหอยเป๋นปูอย่างหั้นเนาะ โอ้ย น้ำทะเล ลงไปดูน้ำทะเลหน่อย วันนี้โชคดีมาน้ำทะเลลง โอ้ ใส ไหนไหน นี่จอกแหน โอ้ หอยก็อย่างนี้เจ้ นี่หอยนี่ นี่ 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 เอ้ย อย่างนี้
งามเหรอ หอย
อย่างนี้
หอย
เจ้ หอยก้า
หอย เป๋นหอย
หอยหยังอ่ะ
ไม่ตาย
นี่ก็แม่นแล้วนี่ หอย <laughs> ใจ้
หอยตายแล้ว
อุ้ย งามเหรอ หยังฮู้นี่ โยนไปทะเลปุ้น โอ้ หอยกาบเหรอ
<laughs>
เอามาอย่างนี้
โอ้ นี่ก็หอยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนาะ
นี่เนาะ เออ หอย
หอยกาบก็ นี่ปะการังก่อนเจ้นี่ นี่ แม่นกับปะการังนี่ อุ้ย ยังนี่ เฮ้ย เจ้ มันมีชีวิต นุ่มๆ นี่ นี่มันมีชีวิตเลยนะ นี่
มันอยู่ในปะ นั่นนะ
ปะการังนี่มันก็ นี่ ปะการังสีขาว เฮ้ย อันนี้ก็แม่น นี่ ยังมั่วนี่ มีชีวิตที่นี่ ปิงทะเลก็
น้ำมันตัดขึ้นมา
เออ เอาลงไป ลงไป อันนี้ไง
นี่ก็แม่นอะไรเนาะ
เฮ้ย ตัวยังนี่
นิ่ม
<laughs> ตัวอะไรนี่ อุ้ย นิ่มๆ หนอนทะเลค่ะ นี่สองตัวนี่ นี่ น้ำมันปัดขึ้นมา โอ้ ตายแล้วก็เอาลงน้ำไปเลยอ่ะ อุ๊ย ช่วยชีวิตลงไป โอ้ น้ำก็ปัดมา มันยังเก่า โอ้ นักนักเจ้ ตั๋วเนี่ย หนอนทะเลล่ะ ดู นักขนาด หนอนทะเล ปิงทะเลก็ ฮะ หอยเนี่ยเจ้ โอ้ พระอาทิตย์ลับไปแล้ว โอ้ย ท้องฟ้าวันนี้สวยมากค่ะ เฮ้ย ลายท้อง ลายทะเล ลายทราย สวยมาก โอ้ย งามขนาด โอ้ นี่หอย เออ ใจ้ <laughs> สมบัติทะเล <laughs> อันนี้อะหยังวะนี่ อุ้ย ลายนี่สวยสวย โอ้ย สวยมาก ขึ้นแล้วค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ทะเลวันนี้สวยมากค่ะ โอ้ย แดดดี ดูดิ สวยมาก ดูดิ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปฝั่งนู้นกัน ไปเกาะนู่น อุ้ย ต้นอะไรนี่ ดูลูกมัน หล่นมากอง ลูกอะไรนี่ ฮะ ลูกดีลูกงามนี่ หึ ดู กองขลุบ โอ้ย ดอกมันสวย ดอกมันงามเหีย ดอกสวยมาก ดูดิ นี่ลูกมัน เอ้ย ลูกมัน อันนี้มันแห้งแล้ว เฮ้ย ยืนนั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันหล่นใส่หัว ตกใส่หัว โอ้ย กองขลุบนะ เจ๊เดินไปนู่นนะ โควิดเขาไม่ให้มานั่งตรงนี้นะ Keep a safe distance. อุ้ย ดูนก เดินเลาะเล่นแถวๆ นี้ก่อน ตรงนี้ถ่ายรูป เจ๊ออกกำลังกาย หนึ่ง สอง สาม อัพ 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 อึบ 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 เครื่องออกกำลังกายค่ะ หนบาร์นี่ก็ได้นี่ ตรงนู้นก็เป็นที่เด็กเล่น ให้เด็กเล่น ให้เด็กปีนป่าย ร่มรื่นดีค่ะ อุ้ย เจ๊ ลูกนี้ใช่ไหมที่ว่ากินได้อะ เออ ใจ้หยัง ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าลูกอันนั้นมันลูกเชอรี่นั่น นกพิราบขาวนะ 等一下 เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย นกพิราบหรือว่านกเขาเลี้ยงหรืออะไรนี่ นกอะไรนี่ อุ้ย มันกินหอยดูดิ อ๋อ มันกินนั่น กินอะไรไม่รู้ สวยสวย บินไปละ นั่นก็ทะเล โอเค เดินออกไปหากินกาแฟ กินทานข้าวแล้ว อาหารเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเกาะกัน
มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ เด้อ ข้าวติ่มซำเจ้า ไปน้อยเนาะ รูปอาหารติ่มซำ ตั้งแต่ไกล ติ่มซำตั้งครบเลยเนาะ มานั่งก่อน กินไปหาตอนหน่อย เอาไปนั่งไป